อ้าวกลับเข้ามานะอ้าวมาพูดเรื่องที่พี่อันค้างไว้เลยดีกว่าว่าจตุพรพรหมพันธ์ออกมาพูดถึงอุ๊งอิ๊งอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับการปลุกคนเสื้อแดงที่เมื่อวานเราคุยกันแล้วนะครับ
เอาละค่ะ
นี่จตุพรพรหมพันธ์นะบอกแล้วเมื่อวานวรเทพกับอัญชลีพรเนี่ย ก็รู้สึกไปแล้วว่า พ่อหลอกคนเสื้อแดงมาตลอดส่วนลูกจะมาอ้อนคนเสื้อแดงมันเป็นไปได้อย่างไร
คือดิฉันคิดว่ามันมีความถ้าเอากันด้วยหลักฐานและเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยการที่จะเชิญไปครั้งนี้ดิฉันถ้าสมมติเราเป็นคนเสื้อแดงนะคุณต้น
ครับ
เราจะมีความสับสนอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นจะให้กลับไป เราก็คงจะถามก่อนนะว่ากลับไปแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ฮะให้กลับไปทำไม
แต่คุณต้นจำได้ไหมว่าตลอดเวลาที่คุณทักษิณเนี่ยมาพูดใน Clubhouse คุณทักษิณจะพูดเรื่องความจงรักภักดีตลอด
ก็เอาพูดจริงๆนะ
เขาพูดตลอดถูกไหม
เขาพูดมาโดยตลอดสักประมาณ1ปีเอาชัดๆคือปีเดียวก่อนหน้านี้ตอนที่นายธนาธรนายปิยบุตรนางช่อออกมาขย่มเขย่าเนี่ย
ว่าเขามีความจงรักภักดี อือฮึ
ทักษิณนี่ตามน้ำไปตลอดนะพี่อันเอาพูดจริงๆทักษิณนี่แปลงร่างเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีบ่อยมากช่วงที่ม็อบกำลังแรง
อือฮึ ค่ะ
ช่วงที่ หลังจาก10 สิงหาคม 2563 ที่ยกระดับ10 ข้อที่ธรรมศาสตร์ทักษิณไม่เคยออกมาบอกว่าตัวเองเป็นคนจงรักภักดีทักษิณโหนอย่างเดียว
ค่ะ
รู้เห็นเป็นใจด้วยเอาพูดตรงๆเลยแต่หลังจากที่กระแสคนไทยทั่วประเทศไม่เอาหลังจากที่
อือฮึ
ไปขุดเจาะที่สนามหลวง ทักษิณเปลี่ยนสีเป็นจิ้งจกอีกทีหนึ่งบอกว่าตัวเองจงรักภักดีแล้วมันมีการปล่อยภาพ ครอบครัวเขาใส่ชุดเหลืองไงสู้ไปกราบไปไง
ช่วงนั้นนะที่หนักมากที่เขาไม่รู้ว่ากระแสจะแรงขนาดนั้นแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ย
นั่นแหละ
พออะไรต่อมีอะไรมันเกิดขึ้นแล้วคงจะรู้ว่าอุปสรรคสำคัญเนี่ยถ้าจะกลับเข้ามาเล่นการเมืองถ้าจะกลับมาในประเทศเนี่ยมันคือต้องพยายามที่จะทำให้ เข้าใจได้ว่ามีความจงรักภักดีมากกว่านะ
ฮะ
คุณต้น ก็ปรากฏว่าคำพูดของคนเสื้อแดง มันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญหรือเปล่า
โอ้หลายคนต้องพูดเลยเมื่อวานนี้พี่นิ
อย่างเช่นนายสมชัยแสงทองเนี่ยอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับประธานจังหวัดตากและอุตรดิตถ์บอกว่า ต่อไปพวกเราจะไม่ยอมถูกหลอกต่อไปอีกแล้วและขอทำงานเพื่อลบล้างความผิดที่เคยถูกหลอกให้ดำเนินการมา แม้ว่าไม่ได้กระทำเองแต่พวกเราเป็นเจ้าบ้านตรงนี้นะคะสำคัญมาก พวกเราเป็นเจ้าบ้านที่มีวิทยากรมาปราศัยหวังล้มล้างสถาบัน
ฮะ
วันนี้จึงขอเดินหน้าเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงเทิดไท้องค์ราชันให้ครบทั้งภาคเหนือ และได้ประสานงานไปตามคนเสื้อแดงและอดีตสมาชิกหมู่บ้านเสื้อแดงให้ลาออกจากสมาชิกพรรคการเมืองนั้น พวกเราจะไม่ยอมเป็นทาสหรือขี้ข้าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ทำทุกวิถีทางที่จะเอาผลประโยชน์เพื่อตนเองและครอบครัว ไม่เคยเห็นหัวคนเสื้อแดงที่เคยสู้ถวายชีวิตเพื่อพวกเขา แต่สุดท้ายพวกเราถูกทิ้งถูกดำเนินคดีมาอย่างต่อเนื่อง และไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือ เขาอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นเจ้าของบ้าน แล้วมีวิทยากรมาเพื่อที่จะ
ปลุกระดม
พูด หวังล้มล้างสถาบัน
อืม
คุณต้น แม้กระทั่งคุณจตุพรเองอะ ปราศัยอยู่ที่ถนนราชดำเนินตรงสะพานผ่านฟ้าน่ะ กระสุนกระเสนอะไรนั่นน่ะ
ที่พาติดคุกอ่ะ
ไม่ติด ข้อหานั้นรอด
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อันนั้นรอด
กระสุนรอดเหรอ
รอด กระสุนนั้นรอด
อ๋อมาโดนคุณอภิสิทธิ์มาโดนคุณอภิสิทธิ์
รอด เรื่องกระสุนน่ะรอด แล้วนั่นคือเวทีใหญ่คนเสื้อแดง
ครับ
จตุพรเป็นแกนนำคนเสื้อแดง
อืม
ขึ้นไปพูดเรื่องกระสุน
อืมอืมอืม
แล้วคุณคิดว่า ไอ้ที่เราบอกว่า ที่เขาบอกมีวิทยากรไป
ไอ้ที่เราไม่ได้ยินน่ะไอ้ที่เราไม่ได้ยินน่ะจะหนักแค่ไหนพี่อันจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
พูดล้มล้าง ไอ้ที่คือถ้าจะบอกว่าจงรักภักดีไม่ได้มีแนวทางนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ย คุณสมชัยเนี่ยก็เป็นคนยืนยันได้ว่ามีวิทยากรไปที่หมู่บ้านเขาไปพูดเพื่อล้มล้างสถาบัน
ถูก ฮะ
ไอ้นั่นดิฉันไม่ได้ยินแต่คุณสมชัยบอกว่าใช่แต่ที่ฉันได้ยินก็คือที่จตุพรพูด
อ่า ถูกเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไป
ที่สะพานผ่านฟ้า
ปลุกระดมตามหมู่บ้านที่เราไม่ได้ยินเนี่ยไม่รู้ขนาดไหนนะ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มาถึงตอนนี้ดิฉันก็ถามว่าถ้าเราเป็นคนเสื้อแดงเนี่ย เราจะเอาแบบนั้นอีกไหม
คุณนิตยานาโลหรือนักสู้ป.4 อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคอีสาน
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ดีนะคือเราคงตอบแทนคนเสื้อแดงไม่ได้ แต่คุณนิตยาบอกว่าวันนี้ตัวคุณนิตยาและสมาชิกต่อต้านพรรคเพื่อไทยอย่างหนักหลังพรรคเพื่อไทยจะดึงคนเสื้อแดงมาเป็นร่วมเป็นครอบครัวเพื่อไทย อยากให้คิดทบทวนความหลังด้วยว่าที่คนเสื้อแดงและอดีตคนเสื้อแดงเคยออกมาต่อสู้เพื่อพรรคเพื่อไทยจนทำให้หลายคนติดคุกหลายคนเสียชีวิตสุดท้ายมีนักการเมืองหน้าไหนมาช่วยเหลือพวกเราบ้างมีหนำซ้ำในปี 2554 พรรคเพื่อไทยคัดสรรผู้สมัครเป็นสสแต่ละจังหวัดก็เป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยเห็นหัวประชาชนคนเสื้อแดงที่เคยออกมาต่อสู้ด้วยกัน คนสู้กลับถูกปล่อยทิ้งคนมีเงินกลับได้เป็นผู้สมัครสสสุดท้ายแกนนำบางคนกลับได้ตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีก็ไม่เคยมาสนใจช่วยเหลือคนเสื้อแดงที่ได้รับความเดือดร้อนบางคนต้องติดคุกหรือหนีตายออกนอกประเทศวันนี้นี่อันนี้พูดถึงอุ๊งอิ๊งนะ วันนี้คุณกลับจะมาถามหาคนเสื้อแดงเพื่อจะมาเป็นครอบครัวเพื่อไทยคุณเคยคิดบ้างไหมว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องพบเจออะไรมาบ้างคุณยังจะมาล้อเล่นกับความรู้สึกพอเสียทีเถอะค่ะกับวาทกรรมสวยหรูแต่แท้จริงแล้วเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมที่ทำเพื่อตัวเองและครอบครัว อย่าเอาประชาชนหรือคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยในอดีตมาเป็นเครื่องมืออีกต่อไปเลยถ้ารักประเทศไทยจริงต้องหันร่วมมือสลายสีเสื้อเป็นสีเสื้อสีเดียวกันนั่นคือสีแห่งความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
มันต้องงงอ่ะคุณต้น ไอ้ตอนเราเป็นเสื้อแดงเราอยู่ในหมู่บ้านมีวิทยากรมาพูดจาให้ล้มล้าง
ฮะ อ่า
สถาบัน แกนนำอยู่บนเวทีคำก็ไพร่สองคำก็ไพร่
ฮะ
เดี๋ยวไอ้นู่นก็กระสุนเดี๋ยวไอ้นี่ก็ระเบิดไปตั้งเวทีที่ถนนอักษะบ้าง
อ่า ฮะ
ไปตั้งที่ริมคลองทวีวัฒนาบ้างสกรีนเสื้อใส่เรารักใครล่ะ
ในรามคำแหงไปไล่ยิงนักศึกษาล้อมยิงเขาตายบ้าง
ไม่เรารักใคร
นั่นแหละโอ้โหอย่าให้พูดกลัว
ล้วนแล้วแต่สร้างความแตกแยก
ฮะ
ทั้งนั้นเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ตกลงว่าให้เรากลับเข้าไปอ่ะแล้ววิธีคิดเหมือนเดิมไหม
ถูก เหมือนเดิมไง
มันจะคิดเหมือนเดิมได้ไงคุณทักษิณพูดอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ไม่แต่ว่าวิธีให้คิดเหมือนเดิมก็ลูกเขาพูดเลย ต่อจากนี้ต้องมาสู้ร่วมกันเพราะหนทางข้างหน้ามีแต่ขวากหนาม
แต่ที่ผ่านมาทำแบบนี้ก็รู้อยู่และคุณทักษิณบอกจงรักภักดีทุกคำ
ก็แสดงว่าหลอกอีกไง
ตกลงเอายังไงอ่ะ
ก็หลอกอีกแล้วไงไอหัวขบวนเนี่ยจ้องที่จะล้มทุกลมหายใจแต่บอกว่าตัวเองจงรักภักดีส่วนไอ้ท้ายขบวนเนี่ยมาเถอะมาเถอะเรามาช่วยกันหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยการกลั่นแกล้ง คือไอ้ข้างบนบอกจงรักภักไอ้หัวนะแต่ไอ้ข้างล่างกำลังบอกว่าเฮ้ยถ้ากูแพ้เลือกตั้งเนี่ยพวกคุณต้องออกมาสู้กับเรานะเพราะเราถูกแกล้ง
ส่วนจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งทุกวันนี้ดิฉันก็คิดว่าบรรดาพี่น้องเสื้อแดงก็คงสงสัยอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ขึ้นไปยืนอยู่กับคนที่ล้วนแล้วแต่ไม่เคย น่าจะอยู่คนละฝั่งอย่างเด็ดขาดนะอย่างทนายนกเขาอย่างเงี้ย
โอ้ฟาดฟันกัน
อย่างทนายนกเขา
เอาว่า ปี57ปฏิวัติเนี่ยนะจุดเริ่มก็มาจากเวทีของคุณนกเขานี่แหละที
วี่ระ
ตรงนั้นน่ะชื่ออะไรนะ อะไรอุลุพงษ์อุลุพงษ์
อุรุพงศ์ วีระสมความคิด
วีระ เอ๊ะตอนนั้นยังไม่ไปตอนนั้นยังไม่ไป
แล้วก็วันก่อนที่เป็นพิธีกร ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
หอศิลป์
ก็คือพี่นั่นด้วยนะคะ
ติดอยู่ที่ปากเนี่ย
ใช่ไหม
ผมเข้าใจพี่นะคือก็ 3-4 คนเนี่ยจริงๆยืนตรงข้ามกับจตุพรเลยนะ
ซึ่ง เมื่อก่อนนี้พูดกับคุณจตุพรนี่แบบ
คุณไพศาลพืชมงคลอีกคนนึง
ไม่ใช่พี่ไพศาลอีกคนนึงเป็นนักข่าวอะค่ะ ใช่ไหมคะพี่โสพล
เดี๋ยวนะ นะ
พี่โสพลองค์การอย่างเงี้ย
โสพล
ซึ่งก็อยู่คนละฝ้ากกับจตุพรและฉันก็สงสัยว่าแล้วพี่น้องเสื้อแดงจะ จะตอบอะไรยังไงบ้างอะในเมื่อแกนนำคนเสื้อแดงก็ไปยืนอยู่อีกฟากหนึ่งแล้วอะ
คืออย่างนี้คือผมมองอย่างนี้นะว่าจตุพรเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะเขายังคงยืนกับคนเสื้อแดงฟังก่อนนะพี่อันการที่เขาไปยืนคู่กับนกเขาไม่ได้หมายความว่าเขาทรยศคนเสื้อแดง
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แต่เวลาเมื่อผ่านไปเนี่ยทั้งจตุพรทั้งนกเขาซึ่งผมเรียกพี่นะ
อืมอืมอืม
เขาก็อาจจะเห็นอะไรมา ในมุมของแต่ละคน
ในกลุ่มของเขา
แล้วเขาก็อาจจะมา แสวงจุดร่วมได้อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าจตุพรหักหลังนะแล้วจตุพรก็ไม่เคยบอกว่าจะเอาคนเสื้อแดงออกมาทำนั่นทำนี่อีกแล้ว
เพียงแต่ว่าดิฉัน ถามว่าอย่างเราเนี่ยเราก็มองแกนนำที่เคยอยู่พันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปยืนตรงนั้นเราก็มองด้วยความเข้าใจได้แต่ดิฉันก็กำลังจะมองว่าแล้วถ้าคนเสื้อแดงเขามองคุณจตุพรเนี่ยเขาจะมองด้วยความเข้าใจแบบไหน
คนเสื้อแดงจะรู้สึกยังไง ผมว่าเขาก็มองเหมือนเราอย่างวันเนี้ยสมมุติพี่นกเขาของผมเนี่ยอยู่ๆมาบอกว่าอันต้นสมมุติเขารู้จักเราอย่างเงี้ยอันต้นมาร่วมกับพี่
อืมอืมอืม
เรายังคงแสวงได้ว่าเราอาจจะเห็นต่างจากท่านแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าคุณมาบังคับเรา
อืม
เช่นกันผมเชื่อว่าคนเสื้อแดงเองเห็นจตุพรแบบนี้เขาก็ต้องรู้ว่าวันนี้เขาจะเดินไปกับจตุพรหรือเขาจะกลับถอยออกมา แต่จตุพรไม่ได้ไปบอกเขาว่าเฮ้ยคุณจะต้องมาเดินกับผมนะเพราะไอ้นี่มันแกล้งเราไอ้นั่นมันแกล้งเราเหมือนกับที่ลูกทักษิณพูด
ดิฉันเข้าใจว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเรามองความเป็นไปคุณต้นอย่างเราเนี่ยเราก็ผ่านเหตุการณ์พวกนี้มา20 ปีแล้วเนี่ย
ถูก
เราก็มองความเป็นไปของแต่ละคนที่เคยต่อสู้ว่าจุดหนึ่ง เราเห็นตรงกัน
ฮะ
ก็เดินไปด้วยกัน
ใช่
พอมาอีกวันหนึ่ง เห็นว่าคุณยังจะเอาแบบนี้อีกเหรอเรา
คุณอาจจะคิดไม่เหมือนเราแล้ว
ไม่เห็นด้วยแล้ววันก่อนเราสู้เพราะเราเชื่อประเด็นนี้แต่วันนี้เราไม่ร่วมนะเพราะเราไม่เชื่อในประเด็นที่คุณกำลังสู้
ฮะ อืม อืม
แล้วเราก็คิดว่าคุณมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เราไม่เอาด้วยเราถอย
ก็ไม่เป็นไร
พออีกวันหนึ่ง คุณมีประเด็นใหม่
ที่เราเห็นด้วยกับคุณ
ที่เราเห็นด้วยเราก็ร่วมด้วย
เราก็ไปร่วมกับคุณแต่ผมยกย่องกลุ่มที่เขาไปหอศิลป์อย่างนี้
อืม
ตลอดระยะเวลาหลังจาก 2-3 ปีที่สถานการณ์มันเขม็งเกลียวขึ้น
อือฮึ
เขาไม่เคยยุคนออกมานะฮะเขาไม่เคยยุนะเขาไม่เคยบอกว่าเฮ้ยต้องออกมาคือไม่เหมือนไอ้พรรคนี้เลยนะไอ้พรรคนี้นี่แย่มากนะคือสถานการณ์แบบนี้มา 20 ปีเนี่ยในวันนี้เนี่ยยังจะยุคนออกมาให้ปกป้องพรรคตัวเองให้ออกมาร่วมสู้ให้ออกมา คือขอโทษเถอะ
เขาไม่ยุคนออกมาแต่ฉันจำได้ว่าเขาเคยไปที่ไหนนะที่เด็กพวกนั้นโมโหเขาอะแล้วเขาต้องบอกว่าเอ้ยลุงนู่นลุงนู่นนะมาชู3 นิ้วหน้าเวทีจำได้ไหมคุณอดุลเขียวบริบูรณ์น่ะ มันมีอยู่นะคุณต้น ไม่ได้ยุคนออกมาแต่ก็ไปหาคนอยู่นะ
<laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกมาในรูปของพรรคการเมืองไงพี่อัน
ก็มันก็เป็นกลุ่มนั่นแหละมันก็ไม่ใช่พรรคหรอก
นะ แต่คือประเด็นปัญหามันคือว่า ถามกลับไปว่า
ค่ะ
ณวันนี้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันควรจะมีพรรคการเมืองออกมายุคนอีกไหม เอาผมถามอย่างเงี้ยผมถามคุณผู้ชมอย่างนี้แหละ
โอ้ยยุก็ยุไม่ขึ้นหรอกคนเขาฉลาดแล้ว
อ่ะก็ลองดูแต่พฤติกรรมมันควรประณามไหมล่ะ
อ่ะมานี่นะ
เพื่อจะเอาญาติวงตระกูลตัวเองให้รอดให้พ้นคดีต้องกลับมาปลุกผีกันอีกหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ควรไหม
สมชัยแสงทองบอกว่าพอกันทีกับคำหลอกลวงที่พวกเราเคยหลงเชื่อเจ็บและจำคือคนเจ็บและทนคือควาย เราไม่อยากเป็นควายหรือหมาที่อยู่ในคอกของใครอีกต่อไปเราสู้แทบตายเพื่อคุณแต่สุดท้ายเรากลับถูกมองเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่เคยมีคุณค่าในสายตาของพวกคุณ
ผมว่าเขาพูดตรงนะ
ส่วนจตุพรพรหมพันธ์เมื่อวานนี้ไปที่รามคำแหงนะคะ บอกว่าอย่างนี้ เสื้อแดงเป็นและเป็นจนตายอันนี้จตุพรพูดหลายครั้งไม่มีการลาออกยกเว้นทรยศต่ออุดมการณ์ ทั้งนี้ตลอด 12 ถึง 15 ปีที่ผ่านมาคนเสื้อแดงเป็นมนุษย์ที่ได้รับความอยุติธรรมมากที่สุด ถูกเข่นฆ่ามากที่สุดและถูกมองเป็นคนผิด อย่างไรก็ตามตนพูดมาตลอดว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะแต่ต่อสู้เพื่อลูกหลาน ดังนั้นจึงเป็นสิทธิ์ของอุ๊งอิ๊งที่จะเชิญคนเสื้อแดงกลับบ้านและสิทธิของทุกคนที่จะตัดสินคุณต้นดิฉันจำไม่ได้ละ ว่าอุดมการณ์ที่ต่อสู้เพื่อลูกหลานที่เขาต้องการอะไรนะ เอาพูดสวยๆหน่อย พูดสวยๆหน่อย
เดี๋ยว พี่อันมาถามอุดมการณ์คนเสื้อแดงกับผม
นี่ไงคุณต้น
<laughs> คือผมไม่ได้อะไรนะผมถึงบอกว่า
นี่ไงคุณต้นคือคำว่าที่คุณจตุพรพูดเนี่ย ดิฉันสงสัย มัน12 10 ถึง 15 ปีมาแล้วดิฉันก็เลยกำลังสงสัยว่าอุดมการณ์คนเสื้อแดงคืออะไร แล้วทุกวันนี้คนเสื้อแดงก็อายุมากแล้วและต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองแต่ต่อสู้เพื่อลูกหลาน ไม่เสียสีนะคุณจตุพร ดิฉันไม่คาอยู่ในหัวเลย ว่าอุดมการณ์คนเสื้อแดงคืออะไร
มันไม่มีอยู่ในหัวเลยจริงๆนะ
จะคิดว่าต่อสู้เพื่อไม่ให้มีการปฏิวัติใช่ไหม ใช่ไหม
พอได้เพราะอันนั้นมันหลังปี49 พอได้
ต่อสู้ โอเค แล้วทุกวันนี้ถ้าอุดมการณ์คนเสื้อแดงนี้มันก็ยังสืบต่ออยู่ในพรรคเพื่อไทยเอะอะไรก็ใช้เขียนรัฐธรรมนูญว่าห้ามปฏิวัติ นะคะ
ข้อเดียว
สองก็คือ ต่อสู้ เพื่อ ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อันนี้อ้างไม่ขึ้นเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ก็มาจากประชาธิปไตย อันนี้อ้างไม่ขึ้นอันนี้ผมเถียง
ต่อสู้เพื่อให้มีช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนและอภิสิทธิ์ชนน้อยลง
ไม่หัวขบวนที่ต่อสู้ก็รวยล้นฟ้าด้วยการทำสัมปทานกอบโกยความรวยอันนี้อ้างไม่ขึ้นอีกยังเหลือข้อเดียวฮะก็คืออะไรนะข้อแรกอะ ต่อสู้เพื่ออะไรนะ
ต่อสู้
เพื่อไม่ให้มีปฏิวัติรัฐประหาร
เพื่อไม่ให้มีปฏิวัติรัฐประหาร
มีข้อเดียวที่ผมคิดว่าพอได้มีอีกไหมพี่ แต่
ต่อสู้ความยากจนก็ไม่ใช่
คุณผู้ชม ไม่มีแล้วผมยืนยันนะ จตุพรคุณจตุพรเราก็เคยคุยกันหลายที คุณกับผมเนี่ยหรือคุณกับพี่อันเนี่ยต่างกันอยู่อย่าง คนเสื้อแดงกับคนเสื้อเหลืองต่อสู้ต่างกันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งแบบชนิดที่เรียกว่าคนละขั้วคนละแบบคนละอย่างเลยพี่อัน คนเสื้อแดงไม่เคยต่อสู้เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันไม่เคยมีบนเวทีไม่มีแม้แต่คำเดียว แต่คนเสื้อเหลืองต่อสู้เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันจากตระกูลโคตรโกงอันนี้ต่างกันเห็นชัดมาก
และอีกอย่างหนึ่งนะคุณจตุพรเรามีความรู้สึกว่า ม็อบของคุณเนี่ยมีเจ้าของ
ม็อบมีเจ้าของและมีการชี้นำทางรุนแรงชัดเจน
เรามีความรู้สึกว่าม็อบของคุณมีเจ้าของและเรารู้สึกว่าม็อบของคุณเนี่ย ทำเพราะว่ามี อเจนดาส่วนบุคคล
ถูกต้อง
ถ้าพูดกันแบบตรงๆก็คือเรารู้สึกว่าพวกคุณทำเพื่อคุณทักษิณอะ
ขอบคุณมากพี่อัน ขอบคุณมาก
ทีนี้ พอเรามีความรู้สึกแบบนั้นพอคุณมาพูดถึงอุดมการณ์ดิฉันกับคุณต้นก็เลยต้องคิดกันนาน
ใช่
ว่าอุดมการณ์คืออะไรและพอข้อแรกที่นึกออกก็คืออุดมการณ์คือไม่ต้องการให้ปฏิวัติปุ๊บดิฉันก็เข้าใจอีกว่าไม่ต้องการปฏิวัติเพราะมันทำให้คุณทักษิณสูญเสียอำนาจ
ฮะ
ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเขาจะเรียกให้เสื้อแดงกลับอีกทีนึงดิฉันก็เลยมีความเข้าใจอีกแหละว่าเขาให้กลับไปรวมตัวเพื่อทำเพื่อเจ้าของม็อบเดิม
อืม จริง
เราเข้าใจผิดไหม
ก็ลูกเป็นคนเรียก
ไม่แล้วเราเข้าใจอะไรผิดไหม
ไม่ผิดก็ถึงบอกไง สังเกตไหมฮะ
แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการก่อนหน้านี้คือทำม็อบใช่ไหมคะแต่เพียงแต่อันนี้เปลี่ยนวิธีการคือไปช่วยกันเลือกตั้งเพื่อให้เจ้าของม็อบเนี่ยได้กลับมามีอำนาจ
ถูก สังเกตไหมล่ะเมื่อวานนี้เรายกข้อความคุณผักกาดหอมที่เขียนก็คือข้อความของคุณแพทองธารเนี่ย
อุ๊งอิ๊ง
ไม่มีเลยนะครับที่จะต่อสู้เพื่อการป้องกันทุจริตคอร์รัปชัน
เขาใช้คำพูดว่าเพื่อให้ประเทศไทยมีการพัฒนา
ผมยืนยันอีกที
เขาใช้คำว่าให้พวกเรากลับมาช่วยกันเพื่อให้ประเทศชาติได้พัฒนา
อืม
คำว่าพัฒนาของเขาเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนคือการวัดว่าพัฒนาการมีหวยบนดิน
ฮะ
เขาคิดว่านั่นคือการพัฒนาหรือเปล่า
อืม
นะคะ กองทุนหมู่บ้านเขาบอกว่าถ้าหากว่าพวกเขายังอยู่เนี่ยป่านี้เนี่ยจะสามารถรักษาไอ้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยได้เข้าถึงอย่างง่ายดาย
ฮะ
มากกว่านี้
อืม
ได้คิดว่าเรื่องนี้เราพัฒนาไปไกลมากๆแล้วนะคะ
ครับ
และดิฉันยังคิดว่าเป็นกุศลเป็นบุญของประเทศชาติมากด้วยซ้ำไปที่เรามาเกิดโควิดในช่วงที่เป็นรัฐบาลนี้ค่ะคุณต้น
ครับ อืม
ดิฉันยังคิดว่าถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเนี่ย
พังไปแล้ว
อาจจะเจ๊งระเนระนาดไปแล้ว
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกปังปินาศไปแล้ว
ดิฉันยังคิดอย่างนั้นเลยนะคะ
นะ ฮะทีนี้อีกคนหนึ่ง
เขาให้พักก่อนค่ะ
เอาพักก่อนนะแหมกำลังมันเลยเอาพักก่อนครับ
สักครู่ค่ะ
กลับเข้ามาอ้าวเรายังอยู่ที่คุณ
ค่ะ
จตุพรเพราะว่า
มีท่านผู้ชมถามมาว่าเนี่ยจะเลือกตั้งสกแล้วไม่รู้จักชื่อสกสักคนหนึ่ง แนะนำยังไงดีคุณต้น
Google ฮะอย่างแรกก่อนบ้านอยู่ไหน
สมมุติบางกะปิ
เพราะตอนนี้คุณเดินออกมานอกบ้านคุณจะเห็นป้ายครบเลยทุกเขตได้ทุกคน
สมมุติบางกะปิ
เดินออกมาครับค่อยๆติ๊กเบอร์1พรรคนี้เบอร์2อิสระเบอร์3กลุ่มนี้เบอร์4กลุ่มนั้นเบอร์5พรรคนี้ติ๊กไป แล้วคุณก็เลือกได้ผมเชื่อ อะไรที่เคยทำความวิบัติอับจนไว้กับประเทศอย่าเลือก อะไรที่ประกาศว่าอิสระแต่จริงๆไม่อิสระจริงอย่าเลือก อะไรที่จ้องล้มสถาบัน ตาเหลือกๆอย่าเลือกแค่นั้นแหละ
แล้วก็ที่สำคัญนะจะเลือกใครให้จดไปค่ะเพราะที่ฉันเชื่อว่าคุณจำไม่ได้หรอกค่ะ
<laughs> อย่าว่าอะไรเลยนะ
จำไม่ได้
เขตบ้านผมอะคือปกติอะเราจะทะนงว่าโอ๊ยแค่2เบอร์หมายถึงว่า
จดใส่มือนะคุณต้นเขาห้ามเอาโพยเข้าใช่ไหม
เราจะทะนงว่าโอ๊ยแค่2เบอร์เราจำได้เปล่าหรอกครับคือไอ้เบอร์ผู้ว่าเบอร์เดียวเราจำได้แต่พอสกเขตบ้านผมอะรู้สึกจะมีประมาณ9คน ผมยังจำไม่ได้เลยว่าใครเบอร์อะไรจริงๆนะ
จดใส่มือไปค่ะจดใส่มือไปนะคะทีนี้มาถึงเมื่อกี้ยังอ่านจตุพรไม่ครบเลยจตุพรบอกว่าอย่างนี้
นะ ฮะ นะ
คนเสื้อแดงเนี่ยเป็นจนตายไม่ทรยศอุดมการณ์ตลอด 12-15 ปีคนเสื้อแดงเป็นมนุษย์ที่ได้รับความอยุติธรรมมากที่สุดนะคะ เขาบอกว่าการต่อสู้คนเสื้อแดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะแต่ต่อสู้เพื่อลูกหลานดังนั้นจึงเป็นสิทธิ์ของอุ๊งอิ๊งที่จะชวนคนเสื้อแดงกลับบ้านและเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะตัดสินใจ ตอบแบบนี้เนี่ย ถ้าจะให้กลับคงบอกให้กลับแล้วล่ะคุณต้น พูดแบบนี้แสดงว่าไม่ให้กลับ
คิดเถอะว่าโดนเขาหลอกมา อ้าวจริงๆภาษาไทยง่ายๆคือจตุพรนี่ต้องบอกนะก็เจ็บปวดอย่าทักษิณเยอะ
ค่ะ
หลายๆเรื่องที่จตุพรพูดเราอาจจะเคลือบแคลงว่าเอ๊ะเพราะว่าจตุพรไม่ได้อย่างที่ณัฐวุฒิได้ไหม คือจตุพรกับณัฐวุฒิเนี่ยไม่ควรจะอยู่ด้วยกันได้เลยเอาจริงๆนะอย่าหาว่าเสี้ยมเลยผมเป็นจตุพรผมเกลียดณัฐวุฒิแล้ว
ทุกวันนี้ก็ไม่ถูกกันไม่ใช่หรอ
เอาผมจะเกลียดมากเลยเพราะว่าอะไรอะไรวะกูติดคุกกูแทบตาย กูสารพัดอย่างแต่กูไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
แต่ไม่เกี่ยวนะคุณต้นจตุพรไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวกับณัฐวุฒิเลย จตุพรเนี่ยชื่อทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วกำลังจะเป็นรัฐมนตรีคุณต้นรู้ไหม คุณยิ่งลักษณ์นี่โอเคแล้วด้วยนะ
ฮะ
แล้วอยู่ๆเนี่ยอย่าให้เอ่ยชื่อเลยค่ะ บอกว่าไม่ได้ไม่ให้
ไม่ให้
แล้วจัดการโทรศัพท์ไปหา
ทางไกล
ผู้หญิงไม่ใช่เลย ก็เป็นพี่ที่ฉันนับถือด้วย
อ๋อเหรอ
อีกคนหนึ่ง
เออ
ให้เอาประวัติมาเลย
เออ
คนนั้นได้ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่จริงๆอ่ะเป็นผมอ่ะ
ก็เกรงใจแล้วเลยไม่กล้าพูดชื่อ
คือก็ต้องบอกอะบอกว่า คุณผู้ชมก็อาจจะพูดแหละ
ลองไปถามคุณสุรนันท์ดูสิเรื่องนี้จริงป่ะ
คุณผู้ชมก็อาจจะพูดแหละหรืออาจจะคิดหรืออาจจะเขียนมา
พูดนิดหนึ่งก็ได้ ไปลองถามคุณสุรนันท์ดูก็ได้ว่าจริงหรือเปล่า
ไม่คุณผู้ชมก็อาจจะเขียนมาว่าเอ๊ะเลิกคุยเรื่องสองคนนี้ได้จริงๆผมก็ไม่อยากให้เอาขึ้นจอนะน้องปาวลงเหอะน้องปาวภาพการ์ตูนแมเนเจอร์ดีกว่า นะคือผมอ่ะเคยคุยกับคุณจตุพรยังพอไหวแต่น้องปารีบเอารูปลงผมจะทนไม่ไหวเหมือนกันเอาภาพการ์ตูนนี่โอ้โหพี่อัน คุณบัญชาคามินวันนี้วาดรูปผู้หญิงได้แบบสะใจผมมากเลยพี่อัน มิสเตอร์ทีมมาเลยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้มันลึกซึ้งคุณผู้ชมดูเองคุณผู้ชมดูเอง จริงๆนะ อ่ะ หมายถึงใครยังไงผมว่านี่แหละความรู้สึกของคนเสื้อแดง
ดิฉันชอบคำแรกดิฉันชอบคำแรกเหมือนพ่อมึงแหละ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
<laughs> คำนี้มันใช่เลย
ก็เหมือนพ่อมึงแหละ พอจะขึ้นเรือกูไหว้กูตัวงอพอถึงฝั่งถีบหัวเรือกูส่งเฉยเลยนี่คุณบัญชาคามินนะไม่เกี่ยวกับบอกข่าวเล่าสิบนะแต่ ผมว่าเป็นการ์ตูนที่สะท้อนสถานการณ์ตั้งแต่ปี 2552 ที่คุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมีสงครามกลางเมืองมีการฆ่ากันตายกลางเมืองจนกระทั่งมาถึง 2565 ที่จะมีการหลอกคนออกมาตายเพื่อตระกูลตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ดีที่สุดภาพนี้
แล้วดูเรือนะปุปุปะปะ
ฮะ
ก็ไม่ได้สบายอะไรนะเจ้าของเรือเนี่ย
ฮะ
ลำบากยากเย็นศรัทธาเขารักเขา ดีและที่คิดได้คุณหญิงหน่อยว่าไงคะ
<laughs> คุณหญิงหน่อยนี่กำลังมันมาก คุณหญิงหน่อยพูดถึงกรณีพรรคเพื่อไทยเดินเกมปลุกคนเสื้อแดงให้กลับพรรคคุณหญิงบอกว่าเอาละความต่างทางการเมืองไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดทุกคนเห็นต่างกันได้แต่ต้องยอมรับการท้วงติงไม่ใช่การสร้างวาทกรรมให้เกิดความเกลียดชังเกิดความขัดแย้งทำให้ประเทศเดินหน้าไม่ได้เพราะท้ายสุดจะต้องถูกรัฐประหารอีกและกลับสู่วังวนเดิมติดลมแบบนี้มา15 ปีแล้วดังนั้นเราจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีกก็เลยสร้างพรรคตัวเองขึ้นมาเพราะไม่ได้มองผลประโยชน์หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกเลยบอกว่าต่อจากนี้ประชาชนต้องเลือกนะครับว่าจะติดลมเหมือนเดิมโอ้โหนี่ถือว่าโยนระเบิดไปสู่อุ๊งอิ๊งเลยนะเพราะอุ๊งอิ๊งเขาปลุกคนเสื้อแดงกลับไปเหมือนเดิมเจ๊หน่อยบอกต่อจากนี้ประชาชนต้องเลือกว่าจะติดลมเหมือนเดิมหรือจะเดินหน้าประเทศใหม่
อือฮึ อือฮึ
ระเบิดลูกใหญ่ๆวิ่งใส่แพทองธารนะฮะ
ถ้าอย่างนี้คุณหญิงสุดารัตน์คงไม่ไปร่วมรัฐบาลกับพวกแลนด์สไลด์ละมั้ง ถ้าเล่นอย่างเงี้ย
แต่ผมถามสิทธาในฐานะผู้สมัครผู้ว่าสิทธาบอกหลังเลือกตั้งถ้าเกิดไปรวมกับเพื่อไทยก็รวมได้ วันนั้นอยู่ในเทปชัด ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะจริงๆกับการเมืองทุกวันนี้ปวดหัวปวดหัวบอกตรง
แต่ถ้าที่ฉันดูที่คุณหญิงหน่อยดิฉันคิดว่าไม่รวมนะ
นะ
แล้วถ้าที่ฉันได้ยินมาดิฉันก็คิดว่า ถ้าเชื่อตามที่เขาได้ยินกันเนี่ยก็คือไม่รวมค่ะ
ฮะ
ต้น
นะอ่ะ
ก็คือไม่รวม
ลองดูกันแล้วกัน
นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ค้างคามาเนี่ยเมื่อวานนี้คุณอะไรคุณชัยยาพรหมมาเหรอ เป็นกรรมาธิการตรวจสอบงบประมาณ
อ๋อประธานกรรมาธิการการใช้งบประมาณ
บอกว่าให้ล้มเลยนะการประมูลท่อส่งน้ำ EEC เนี่ยให้ล้มเลยและประมูลใหม่แต่ว่าคนหนึ่งวันนี้ที่พูดเนี่ยคุณประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์ค่ะ
อืม
บอกว่าที่ประมูลอยู่เนี่ยไม่ได้ใช้กฎหมายอะไรอย่างที่คนอื่นเขาประมูลกันนะคะ ใช้พรบที่ราชพัสดุค่ะ ไม่ได้ใช้พรบร่วมทุน เป็นพรบที่ราชพัสดุในการที่จะเอามาประมูลจัดหาผลประโยชน์
อืม
แล้วตอนนี้ประเด็นที่ตรวจสอบเนี่ยมันได้คำตอบหมดแล้วไอ้ที่เราสงสัยกันเขาได้คำตอบแล้วนะ
ฮะ
ตั้งแต่การคัดเลือกผู้ประมูลการจัดซื้อโครงการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ค่าตอบแทนของรายได้จากค่าใช้น้ำที่รัฐบาลเคยได้รับจากบริษัท East Water ไอ้ที่ว่าได้มา30 ปี500 กว่าล้านเฉลี่ยปีละแค่21
ฮะ
ล้านเนี่ย เขาไปดูตรงนี้แล้วเขาก็ไปดูว่าจริงๆแล้ว East Water เนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ ไอ้รัฐบาลได้500 กว่าล้านเนี่ย East Water ได้เท่าไหร่กันแน่จริงหรือเปล่าที่ว่ามีกันกำไรกันปีหนึ่งเป็นพันๆล้านผู้ถือหุ้นใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมถึงรายได้จริงการยื่นแบบและเสียภาษีต่างๆของ East Water และผลศึกษาศักยภาพท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออก ทั้งนี้ต้องตรวจสอบการจัดซื้อครั้งใหม่ที่ได้ยกเลิกการเสนอราคารอบแรก และในรอบสอง บริษัทเข้าร่วมเสนอผลตอบแทนให้สูงกว่าในรอบแรกหลายเท่า ต้องตรวจสอบการจัดซื้อครั้งใหม่ที่ได้ยกเลิกการเสนอราคารอบแรก แล้วก็ข้อสงสัยว่าแล้วทำไมไอ้รอบสองมันถึงมากกว่าไอ้รอบแรกหลายเท่า รอบแรกแค่ 4,000 กับ 6,000 ล้านใช่ไหมคุณต้น รอบสองมันไป 24,000 กับ 25,000
ห่างกันพันล้าน
ไม่ใช่สิ
24,000 กับ 25,000 ห่างกันพันล้านไง
แต่ไอ้รอบแรกอะเสนอเงินให้แค่หลัก 4,000 ล้านกับ 6,000 ล้าน
รอบแรก 6,000 ทั้งคู่ครับแต่ว่ามันจะมีข้อเท็จจริงบางประการ
เหรอ โอเคเอาเป็นว่ารอบแรกที่ไม่ล้มเนี่ยนะคะ ธนารักษ์จะได้แค่ 6,000 ล้านกันแล้วกันตัวเลขกลมๆ
จากสองฝ่ายจากสองฝ่าย
จาก 2ฝ่ายได้แค่ 6,000 ล้าน
ประมาณเนี้ย
แต่ประมูลรอบใหม่ปรากฏว่าให้ไป 25,000 24,000 25,000 น่ะ
25,000 กับ 24,000
มันได้เพิ่มอีกมาตั้ง 20,000 ล้าน เขาก็ดูตรงนี้เหมือนกันว่าไปทำอีท่าไหน มันถึงสามารถอัพขึ้นมาได้เป็นหมื่นๆล้านอะว่างั้นเถอะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะต้องไขข้อข้องใจของสังคมให้ได้ แล้วก็ตามกำหนดการเดิมนั่นแหละ 20 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่จะต้องตอบสังคม
ครับ
ดิฉันก็สงสัยเหมือนกัน
ฮะ
ทำไมรอบแรกได้แค่ 6,000 ล้าน รอบ2ปาเข้าไปตั้ง 24,000 ล้าน ค่ะ
นะอ่ะลองดูกันแล้วกันนะครับ
เอาละค่ะ หมดเวลาค่ะ
หมดแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ